ดีค่ะ กลับมาพบกับสรุปดราม่ากันอีกแล้วนะคะ สรุปดราม่าในวันนี้นะคะ เอาใจสาย street กับคอลเลกชัน Supreme x หลวงพ่อคูณนะคะ เอ๊ะ แล้วเรื่องนี้มันมีดราม่ายังไง เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาสรุปดราม่านี้ให้ฟังกันค่ะกลายเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลกันเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่เพจ โซโฟ Street นะคะ ได้ออกมาอัปเดตเทรนด์นะคะ ซึ่งเพจ โซโฟ Street นี้นะคะ เป็นเพจที่เกี่ยวกับการอัปเดตเทรนด์แฟชั่น street ต่างๆนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับคอลเลกชันแบรนด์ดังๆต่างๆนะคะ ซึ่งทาง โซโฟ Street นะคะ ก็ได้อัปเดตคอลเลกชันคอลเลกชันหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ Supreme x หลวงพ่อคูณ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ทำให้กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยทีเดียว ทางเพจ โซโฟ Street นะคะ ก็ได้ออกมาโพสต์ว่า เล่นของขลัง Supreme x หลวงพ่อคูณ เตรียมออกวางจำหน่ายในคอลเลกชัน เอส เอส ยี่สิบเอ็ด นะคะ บอกได้เลยว่าเห็นตอนแรกนี่ถึงกับต้องขยี้ตาด้วยตัวเอง บอกได้เลยว่าเห็นตอนแรกนี่ถึงกับต้องขยี้ตาตัวเองอีกครั้งกับ Supreme ในคอลเลกชันใหม่ล่าสุด Spring Summer สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งทางแบรนด์ก็ได้เซอร์ไพรส์คนไทยด้วยการออกเสื้อเชิ้ตลายหลวงพ่อคูณมานะคะ ที่มาพร้อมกับยันต์บนตัวเสื้อมากมาย งานนี้บอกได้เลยว่าคงต้องซื้อเก็บไว้สักตัวแล้วแหละ ซึ่งต้องรอดูว่าทาง Supreme จะปล่อยเสื้อลายหลวงพ่อคูณออกมาใน drop ที่เท่าไหร่ ใครที่คิดว่าต้องโดนแน่ๆก็กำเงินรอไว้ได้เลยสาธุ อันนี้นะคะก็คือโพสต์จากทาง โซโฟ Street นะคะ ที่ทำให้กระแสในโลกออนไลน์เกี่ยวกับ Supreme แล้วก็หลวงพ่อคูณนะคะ กลายเป็นกระแสโด่งดัง มีคนแชร์เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวสำหรับคอลเลกชันนี้นะคะ Spring Summer สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ บอกเลยว่าคุ้นหน้าคุ้นตาคนไทยเป็นอย่างมากนะคะ ซึ่งเสื้อตัวนี้นะคะเป็นรุ่น Blessing Ripstop Shirt นะคะ เสื้อเชิ้ตผ้า Ripstop แขนยาวนะคะ ด้านหน้าของเสื้อเชิ้ตนะคะ ก็มีกระเป๋าอยู่ สาม จุด แล้วก็ภายในข้างหลังนะคะ ก็มีรูปยันต์ของหลวงพ่อคูณ และก็ยันต์รอบๆตัวยันต์หลวงพ่อคูณอีกทีหนึ่งนะคะ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดในคอลเลกชันนี้นะคะ นั่นก็คือยันต์สีเหลืองของหลวงพ่อคูณนะคะ ซึ่งเป็นยันต์รุ่นหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นั่นเอง ซึ่งทางนี้นะคะในพรีวิวของ Supreme นะคะ ก็ปรากฏออกมาให้เห็นถึง สาม สีเลยทีเดียว นั่นก็คือสีดำ ลายทหาร แล้วก็สีกรมนะคะ ดราม่านี้นะคะเกิดขึ้นหลังจากที่ผู้สื่อข่าวนะคะ ได้ไปสอบถามไวยาวัจกรของวัดบ้านไร่นะคะอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะคะ ท่านก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงกรณีดังกล่าวนะคะ ที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์เลยเกี่ยวกับเสื้อ Supreme คอลเลกชันหลวงพ่อคูณนะคะได้ชี้แจงว่ายังไม่เคยได้รับหนังสือ หรือใบอนุญาตใดๆนะคะเพื่อที่จะขอทำเสื้อในความเป็นจริงแล้วนะคะหากจะมีการนำรูปภาพหรือว่ายันของหลวงพ่อคูณไปใช้นะคะก็ควรที่จะมีการขออนุญาตจากทางวัดซะก่อนซึ่งเรื่องนี้นะคะก็กลายเป็นประเด็นดราม่าต่างๆนะคะเพราะว่าหลายๆเพจนะคะก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ หลังจากที่ทางวัดทราบข่าวนะคะตอนแรกก็จะตั้งใจนะคะที่จะฟ้องทางแบรนด์นี้นะคะที่นำยันของหลวงพ่อคูณนะคะไปทำเป็นเสื้อโดยพลการโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตใดๆนะคะที่สำนักงานพระพุทธศาสนาโคราชนะคะก็ได้ออกมาชี้แจงนะคะว่าอยากให้ทางคณะกรรมการทางวัดบ้านไร่นะคะออกไปเจรจาพูดคุยกับทางแบรนด์ซะก่อนนะคะเพราะว่าทางวัดนะคะไม่มั่นใจว่ามันเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์หรือเปล่าเพราะว่าตั้งแต่ที่ทำมานะคะยันของหลวงพ่อคูณนะคะยังไม่เคยจดลิขสิทธิ์ใดๆเลยหลังจากนั้นนะคะทางนักข่าวนะคะก็ได้ไปถามครูดำนะคะครูดำเป็นหลานแท้ๆของหลวงพ่อคูณนะคะและเป็นหนึ่งในห้าของไวยาวัจกรของวัดนั่นเองนะคะครูดำนะคะก็ได้ชี้แจงว่าตอนแรกนะคะก็ยังไม่ได้เห็นดราม่ารูปที่เอาไปทำเป็นเสื้อนะคะแต่จากการที่ทางนักข่าวนะคะที่ได้ไปสัมภาษณ์เนี่ยค่ะเล่าให้ฟังนะคะรูปนี้นะคะอาจจะเป็นรูปที่ผู้ใหญ่แดงนะคะหลานของหลวงพ่อคูณนี่เองนะคะเป็นคนถ่ายเอาไว้แต่ผู้ใหญ่แดงท่านนี้นะคะได้เสียชีวิตไปนานแล้วโดยรูปภาพนี้นะคะได้ขออนุญาตจากหลวงพ่อคูณนะคะในการถ่ายถ่ายในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยช่วงระยะเวลาประมาณนี้ซึ่งมีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อที่จะเอารายได้เนี่ยนะคะเข้าวัดหลังจากหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดทางครูดำนะคะก็ยังได้ชี้แจงอีกว่าทางวัดนะคะไม่ได้ทำเสื้อของหลวงพ่อคูณออกมานานแล้วนะคะเพราะเนื่องจากว่ากลัวว่าคนนะคะจะเอาเสื้อของหลวงพ่อคูณนะคะไปทำเป็นผ้าเช็ดเท้าหรือไปอยู่ในที่ที่ไม่สมควรซึ่งครูดำเองนะคะก็ไม่แน่ใจว่ารูปของหลวงพ่อคูณรูปนี้นะคะใครเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ของภาพนี้จากนั้นนะคะเมื่อวานนี้นี่เองเพจเจ้าหญิงน้อยแห่งอันดามันนะคะก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเสื้อคอลเลกชัน Supreme x หลวงพ่อคูณนะคะเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของเพจเพจนี้กันเลยค่ะ เพจนี้นะคะพูดถึงว่าเคสนี้นะคะอยากเล่าเป็นพอดแคสต์จังอธิบายเยอะคุณเคยเห็นเสื้อคนดังระดับโลกที่เสียชีวิตไปแล้วไหมไมเคิลแจ็กสันเจมส์ดีนเอลวิสคานทีตรงนี้ยาวไว้เล่าลงพอดแคสต์อ้อลิขสิทธิ์บ้านเรากับบ้านเขาคนละแบบถ้าจะฟ้องเรื่องภาพบุคคลก็ต้องดูว่าสิทธินี้ตามมรดกของหลวงพ่อระบุไว้ไหม หรือทางกรรมการวัดได้นำไปจดอะไรไว้บ้าง และส่วนของยันต์มีแบบไหนใครเป็นผู้คิด บลาบลาบลา แม้งานศิลปะจะกำเนิดพร้อมสิทธิ์ในตัวมัน แต่จะไปฟ้องต่างประเทศก็ต้องปรึกษาฝ่ายกฎหมายระหว่างประเทศให้ดี อย่าลืมว่าเคยมีการทำสินค้าคล้ายแบบนี้ขายมาแล้ว ในส่วนของยันต์ต่างๆ ต้องดูว่าได้จดลิขสิทธิ์ประเภทใดไว้หรือไม่ ความเห็นส่วนตัวเรามองกลางๆ สินค้าไม่ได้ลบหลู่หลวงพ่อเลย ถ้ามองในมุมอีฉันคนเดียว นี่คือการให้เกียรติท่าน เพราะแบรนด์ระดับโลกออกแบบหลวงพ่อ ออกมาแปลว่าได้รับการยอมรับในระดับโลก แม้การออกแบบ ทำออกมาได้สวยในมุมของเสื้อนะ ลายทหารเป็นเสื้อยอดฮิตอยู่แล้ว สีน้ำเงินบ้างว่าสีช่างกล บ้างว่าสีเสื้อชาวนา ตรงนี้ก็เลือกสีได้ดี อีกสีก็คือสีดำ แถมดีเทลรายละเอียดจากที่ไล่ซูมดูทุกจุด ทำดีมาก คนออกแบบต้องศึกษามาเยอะไม่งั้นทำไม่ได้ เขามองว่าไม่ได้ลบหลู่ แต่ไม่ได้ค่าลิขสิทธิ์ ถ้าสมมุติมีคนร้องสำเร็จ Supreme เลิกผลิตจะกลายเป็นเสื้อในตำนาน ถ้า Supreme ผลิตแค่สามตัวจะได้ไม่ดราม่าเพราะต้นแบบทำเสร็จแล้ว ราคาของเสื้อจะพุ่งมหาศาล อย่าลืมว่าเศรษฐีไทยเคารพหลวงพ่อคูณมากแค่ไหน และเป็นกำลังซื้อคนกลุ่มนี้ไม่จำกัด เห็นเสื้อลายทหารก็นึกถึงลุงแอดเลย แล้วลุงแอดก็เคารพหลวงพ่อคูณ แถมทำเพลงอีกด้วย ถ้าพี่แอดต้องการไม่ยากจนเกินความสามารถแน่ Supreme เลิกผลิตจะมีคนไทยนี่แหละผลิตขายเอง จะถูกลิขสิทธิ์หรือไม่ถูกก็จะทำ เพราะกระแสแรงขนาดนี้ทั้งสายสตรีทและสายพระ ปลอในขณะที่ใครกำลังเตรียมตัวคัดค้าน ขอให้ทราบไว้ด้วยว่าประเทศเราเอาแบรนด์เขาไปจดทะเบียนและผลิตจำหน่ายอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ระวังเจอกับดักละกัน จะทำอะไรก็ทำไป แต่ปรึกษาทนายต่างประเทศและฝ่ายลิขสิทธิ์ให้ดี อันนี้นะคะก็เป็นความคิดเห็นของฝ่ายเจ้าหญิงน้อยแห่งอันดามันนะคะในเพจ ซึ่งหลายคนนะคะก็เห็นด้วยกับความคิดเห็นของเพจเจ้าหญิงน้อยแห่งอันดามันนะคะว่าการที่นำรูปภาพของหลวงพ่อคูณนะคะไปทำเสื้อทำให้เรื่องนี้กลายเป็นกระแสและคนนะคะก็รู้จักหลวงพ่อคูณมากยิ่งขึ้นด้วย และอีกอย่างหนึ่งนะคะไม่ได้เป็นการลบหลู่แต่อย่างใด นี่นะคะก็คือสรุปดราม่า Supreme x หลวงพ่อคูณนะคะ กับดราม่าใครเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปสรุปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ